สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปที่แนะนำนะครับ โปรแกรม CNC งานกลึงนะครับ หรือ CNC Simulator ฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ทดสอบนะครับ ผมก็จะ แนะนำเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ตัวโปรแกรมเครื่องกลึงตัวก่อนนะครับ ก็จะเป็น แพลตฟอร์มคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใหม่ ดูมีมิติมากกว่านะ มาดูกันเลยนะครับตัวแรกครับผมก็ ตัว C ตัวนี้นะครับ ตัว C ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ของเขา ว่ามี เวอร์ชันไหนบ้างอยู่ที่เวอร์ชันเท่าไหร่ใครอยู่ไหนนะครับ ก็สนใจก็ไปติดตามรายละเอียดนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นภาษาครับ ตรงนี้นะ แต่หลักๆเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นหน่วย นะครับการวัด มีมิลลิเมตรแล้วก็นิ้วนะครับเราจะใช้เป็นมิลลิเมตรนะครับเพราะงานชิ้นเล็กๆนะครับ ตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นเสียงของ การทำงานนะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้านี่ก็คือจะเป็น กราฟิกนะครับ High Poly นะครับแล้วก็ Low Poly นะครับ ตัวที่หกนะครับก็จะเป็นแกนนะครับที่เราจะดูตรงนี้นะแกนปรับไปดูนะ เครื่องกลึงก็จะมีอยู่ประมาณ2แกนนะครับหลักๆก็จะเป็นแกน Z กับแกน X นะครับ ต่อไปนะครับ ปิดนะ ไว้ก่อนดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันกับตัวก่อนนะครับจะเป็นลายเส้นของ ชิ้นงานนะครับตรงนี้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นการ รันทีละ step นะครับ ของ CNC นะครับ คร่าวประมาณนี้ ข้างล่างก็จะเป็นมุมมองของกล้องนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายพวกตัวหนังสือพวกนี้นะครับเขาเรียกว่า reference นะจุดนะครับ อ้างอิงนะครับ อันนี้นะ จะไล่เลยนะ Works นะครับ W นะก็เป็นจุดอ้างอิงของชิ้นงานนะ นะครับ ตัว G ก็คือมีดนะครับ ตรงนี้นะครับ R คือ reference นะครับ M นะครับก็คือจุดอ้างอิงของ Machine นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น move นะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นการ rotate หรือการหมุนนะครับ ตัวที่4ก็จะเป็นการขยายหรือ zoom in zoom out นะ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟล์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟล์นะครับเราก็เปิดดูไฟล์ก็คือไฟล์ที่เรา เขียนไว้หรือไฟล์ที่เราจะสร้างใหม่ผมจะ test เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะในการทำงาน มีอะไรบ้างเนาะก็มี new project นะครับมี open นะครับมี save นะเห็นไหม โอ้มี new project ก็จะมี ไฟล์ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะตัวที่2นะครับน่าจะเป็น ชิ้นงานนะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์ประมาณนี้นะครับ W นะครับ M T นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกละเอียดชัดเจนนะครับ ค่า offset ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ ที่ length ก็คือความยาวของ ตัว diameter นะครับ ความโตของชิ้นงานนะครับ Clamp head นะครับ จับเท่าไหร่ดีนะส่วนมากก็จับเต็มนะครับ แล้วก็จะเรานะครับ อันนี้ศูนย์ก็ควรจะตั้งที่ศูนย์นะครับ origin ควรจะอยู่ปลายตรงนี้ อันนี้จะล็อกเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น tool นะครับ แคตตาล็อกนะที่เราจะต้องไปใส่ใน magazine นะครับ ใส่ได้หลายตัวเลยนะครับ จะ ใส่ได้เยอะกว่า ตัวที่เป็นงานกลึงธรรมดาทั่วไปนะครับเป็น manual CNC มันก็จะประมาณนี้ครับ มีดก็จะเยอะนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนมีดได้เต็มตลอด เป็นเครื่องจักรกลอัตโนมัติเนาะ นะครับ นี่มีเยอะนะครับ แต่ว่าพวกที่เราไว้ก็คือเป็น ตัวเต็มน่าจะ ได้ซื้อแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มีรายละเอียดครบนะครับก็จะเราจะเลือกใช้นะ ไว้เรียนรู้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสีเขียวเนาะ ก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องทำการเขียนนะครับ ก่อนที่จะมาเขียนก็ต้องเรียนก่อนนะครับ ใครที่เรียนช่างกลโรงงานหรือเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานพวกนี้มันก็จะได้เรียนเรื่องโปรแกรมเรื่องโค้ดต่างๆ การเขียนโปรแกรม NC นะ เดี๋ยวจะมาถ้ามีเวลานะครับ ก็จะทำคลิปอธิบายนะแล้วก็มีตัวอย่างให้นะ มารูปเวอร์เนียเป็นรูปงานวัดเหมือนกันนะครับก็วัดงานที่เราสามารถที่จะทำได้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปกุญแจนะครับกุญแจ ก็จะเป็น ตัวเต็มเขานะครับ ตัวเต็มเขานี่คือราคาจริงแต่ว่ามันจะมีตัวฟรีอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวฟรีที่ผมติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวฟรีนะครับ โอเคครับก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องมือนะครับ ต่างๆนะครับของ CNC แล้ว CNC ใช้งานยังไงครับ ก็ผมจะเทสให้ดูนะครับ มันก็คือเครื่องจักรกลอัตโนมัตินะครับ C ตัวแรกนะครับ ย่อมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับ N นะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็คือ numerical นะครับ ก็คือตัวเลขนะครับ ตัวที่สามก็คือ control นะครับ ก็แปลว่าการควบคุม ก็ ถ้าแปลตามตัวนะครับก็คือการควบคุมเครื่องจักรกลด้วยระบบ คอมพิวเตอร์เชิงตัวเลขอะไรประมาณนี้ นะครับ ผมจะทดสอบ ให้ดูก่อนแล้วอันนี้นะโอเคครับลอง example 1นะ โอเคนะครับเนี่ยครับ จะมาประมาณนี้นะครับนี่คือโค้ดมาแล้วนะครับ นี่คือโค้ดที่เราจะมาฝึกเขียนนะครับ เดี๋ยวจะลอง test นะครับดูครับ แต่มันทำเองขอโทษนะครับ โค้ดมาด้วย ก็เป็น ก็เป็นที่ตัวอย่าง ที่ของที่ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะทำงานตามโค้ดต่างๆที่เราเขียนไว้นะตรงนี้ โค้ดต่างๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยทำคลิปหน่อยเนาะมันจะยาวนะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับฝากไว้สำหรับ เครื่องกลึง CNC นะครับ เบื้องต้นนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ